กระผม นายพจน์ศรีเข้ม วัฒนธรรมจังหวัดนคร ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราชสองการประชุมในวันนี้ เนื่องด้วยพระราชบัญญัติวัฒนมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บัญญัติไว้ว่า เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นและของชาติ และประสานการดำเนินงานด้านตั้งสภาทุกระดับให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์และจังหวัดเรียบร้อยแล้ว ได้แก่ สภาวัฒนจำนวน สิบห้า แห่ง สภาวัฒนธรรมจังหวัดจำนวนหนึ่งแห่ง รวมทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากประธานสภาวัฒนธรรมทุกระดับ
ผู้แทนพระครูนิยุทธโพ นายจำลอง
ศบาลนะครับ แล้วก็รวมถึงท่านคณะกรรมการทุกท่าน ท่านหัวหน้าศูนย์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ท่านรอง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ท่านสถิติจังหวัดและท่านที่มาเข้าร่วมพิธีในวันนี้ที่เคารพรักเทศบาล เป็นผู้ซึ่งจะทำหน้าที่ปัจจุบันและก็จะต่อเนื่องไปถึงอนาคตครับ ซึ่งชาติพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และก็รวมถึงกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง รวมถึงขอบคุณทางท่านวิทยากรนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติ